ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกคนนะครับผม อันนี้เรามาดูอะไรแปลกๆกันหน่อย จะเป็นยังไง มาดูสติ๊กเกอร์คาดหลังรถเกรดครับ จะเต็มเต็มบาน โอ้โห ใครครับเนี่ย ใช่ช่างนะไหมครับผม สงสัยจะเป็นช่างนะนะ สวัสดีครับผม
นี่ครับ
โอ้ อันนี้คิดว่าจะลงตัวไหมครับ กับรถเกรดเดอร์ของเรา
เป็นแนวบัส
แนวบัส
ใหญ่ๆตังอยากได้เป็นแนวบัสครับ
แนวบัส แนวบัส ที่มาของแนวบัสก็ นี่ครับ ชุดหน้า ชุดหน้าจะเหมือนรถบัสเลยครับ มีย้อย ตุ๊กตา กับบัง แต่ว่าไม่บังครับผม <coughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยสิ <laughs> มีตัวหนังสือเดิมไม่ได้ลอกออกนะครับผม ช่างนะจัดให้
อันนี้จะดูแปลกกว่าเพื่อนนะ
แบบแบบไหนครับ
เดี๋ยวเคบอกให้เอาแนวรถบัสไป
รถบัส เขาโค้ง โอ้โห แนวแนวบัสแต่งครับ สติกเกอร์ บัสยุคใหม่อะ <coughs>
ที่นั่งก็ลำบากลำบากเลย
โอ้ที่นั่งลำบาก <laughs> ดีนะครับที่ช่างตัวเล็กมุดไปไหนก็ได้ ฝากระโปรง มีตุ๊กตาถอดออก อันนี้ ต้องหักเอวนะครับ โอ้หักเอวนะครับผม รถเข็น โอ้ยเนาะ <laughs> นะครับพอได้หย่อนขา เฉียบ เฉียบเสียเหลือเกิน นี่ ช่างจะมุดไปรูนั้นรูนี้ก็สบายเลยครับ
มาดูตอนจบ
ตอนจบคือสิ อืม งามแต่ฮื้อตี <laughs> เต็มบาน ต้องรอดูตอนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมถึงจะดูเป็นรูปเป็นร่าง นี่เป็น วันแรกครับ เริ่มดำเนินการคิดว่ากี่วันครับช่าง
ช่างนี้ว่าจะให้เสร็จวันนี้แหละเพราะว่า
วันนี้
กราฟิกมันไม่เยอะมีแต่ตัวหนังสือ
โอ้ ก็คือ แบบว่า ไม่ได้ เยอะเท่าไหร่ ใช้เวลาไม่นาน วันเดียวเสร็จกี่ชั่วโมงครับช่างนี่
อะไรนะ
กี่ชั่วโมงครับ
ตัดมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะ
ชั่วโมงหนึ่งโอ้ โอ้ ชั่วโมงหนึ่ง รอดูร้อยสี่สิบเคครับผมว่าจะออกมาเป็นแนวไหน ต้องรอติดตาม ตอนนี้เราก็จะไม่กวนช่างแล้วจะให้ช่างอารมณ์ศิลปินออกสักหน่อย เนาะ
เลือกปีนแต่เช้าเลยศิลปิน
ศิลปินเลย
ปีนขึ้นปีนลงนะ
ปีนขึ้นปีนลงปีนถอดนู่นถอดนี่ถอดตุ๊กตาผมด้วย <laughs> โอ้ โอเคครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ